สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายตุ๋ยไปซื้อหลอดไฟมาจ้า หลอดไฟอั่นสำหรับถ่ายรูปนะจ้าเนาะ เดี๋ยวยายตุ๋ยสิมาประกอบให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าในกล่องมันมีหยังแหน่ยายตุ๋ยแกะออกมาจากกล่องแล้วนะจ้าเนาะ อันนี้ก็มี มันสิมีหลอดไฟจ้า หลอดไฟสีขาวนะจ้าเนาะ แสงสีขาว อันนี้ก็ใหญ่น้อยเดียวจ้ะ ประมาณ6 นิ้วนะจ้าเนาะ นี่หลอดไฟ6 นิ้ว ส่ำหน้ายายตุ๋ยนี่บ่ส่ำจ่อยบ่ส่ำหน้ายายตุ๋ยจ่อย หลอดไฟแล้วก็มันก็สิมี อันนี้ข้อต่อมันนะจ้าเนาะ อันนี้เป็นข้อต่อของมัน ข้อต่อนี่สามารถหมุนได้360 องศาจ้าเนาะ เอามาต่อกัน แล้วก็สิมี อันนี้ปลั๊กของมันนี่สิเป็นแบบจั่งซี้เด้อจ้าเด้อ ปลั๊กของมันเป็นจั่งซี้ เราสิต้องหาตัวเสียบมันอะแดปเตอร์แบบนี้เด้อจ้ะ อันนี้ยายตุ๋ยก็เอาออกมาจากไอ้แนวชาร์จโทรศัพท์ยายตุ๋ย เสียบเข้าไปจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดนี้มันก็มีขา นี่แหละ ขาของมันก็คือมันยืด สามารถยืดออกได้ ยืดหดได้เนาะจ้ะเนาะ ยืดออกไปได้ประมาณเมตรหนึ่ง อันนี้ก็ขาตั้งของมัน แล้วมันก็มีหม่อง นี่หม่องที่เขาหมุนนะจ๊ะเนาะ นี่หม่องหมุน หมุนสำหรับเป็นข้อต่อของมันนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ายายตุ๋ยสิต่อแบบใด เดี๋ยวยายตุ๋ยสิประกอบให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ยายตุ๋ยสิเอาอันนี้เด้อจ้ะ เอาต่อกันนี่ มันสิมีหม่องนี้มันสิมีหม่องเสียบเป็นปลั๊กของมันอยู่จ้ะ เป็นรูอยู่หม่องใต้หลอดไฟนี่นะจ๊ะเนาะ เนี่ย ก็หมุนเข้าไปเลยจ้ะ ได้แล้วจ้ะ อันนี้ก็หมุนได้แล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็สามารถที่สิล็อกได้เด้อจ้ะ อันนี้มันล็อกได้ หมุนล็อกบ่ให้มันหมุนไปไสจ้ะ แล้วบัดนี้เราก็มาต่อกันนะจ๊ะเนาะ ต่อกับขามัน ยายตุ๋ยก็สิหมุนหม่องนี้เลย หมุนได้เรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็มาล็อก ล็อกบ่ให้หลอดไฟมันเคลื่อนไหวเนาะจ้ะเนาะ ล็อกได้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่สิหมุนหลอดไฟลงไปได้แบบใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เราสามารถที่สิหมุนแบบนี้ก็ได้ ก้มก็ได้ เงยก็ได้ จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เห็นบ่ แล้วบัดนี้ไฟมันสิมีอยู่ แบบนี้นะจ๊ะเนาะสิเป็นสามระบบ มองเห็นบ่จ๊ะ มันสิเป็นสามระบบนะจ๊ะเนาะไฟ เดี๋ยวยายตุ๋ยสิเปิดให้เบิ่ง มันสิเป็นจั่งซี้จ้ะ อันนี้คือเฮาก็ กด นี่จ้ะแสงสว่างปะจ้ะ เวลาเฮาถ่ายรูปมันก็สิออกสี นวลๆนะจ๊ะเนาะ แต่ว่ามันน้อยโพดอันนี้ อันนี้อันละ19พาว 19.99 พาว อันนี้คือไฟระดับหนึ่งเดี๋ยวยายตุ๋ยสิลองเปิดอีกระดับหนึ่งเบิ่ง อันนี้สีเหลืองนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นสีเหลือง นี่หลอดสีเหลือง อันนี้ก็สีเหลืองเหลืองอ่อนลงมาอีกแน่หน่อยหนึ่งแสบตา นี่แหละจ้ะ ไฟที่เขาใส่ถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันน้อยโพด บ่พอดอกจ้ะ นี่น้อย อันนี้สามารถที่สิเอาออกไปใส่กับกล่องก็ได้ได้จ้ะนี่เราถอดหลอดไฟออกแล้วเราก็หมุนเอานี่ไปถ่ายรูปได้นี่มันสิสามารถที่สิหมุนกล้องได้360องศาก็ดีอยู่จ้ะ อันนี้เราก็เวลานั้นเราก็ถือไปใส่นำก็ได้นี่ มันน้อยๆจังซี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ยายตุ๋ยก็เอามาแบ่งปันหาแต่ผู้ใดอยากซื้อเนาะจ้ะเนาะลองไปซื้อมาเบิ่งได้จ้ะเด้อ หันผู้ใดบ่ทันได้มีเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ล่ะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า